ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว เช็คก่อนเชื่อ ปปงเปิดให้ส่งหลักฐาน เพื่อติดต่อรับเงินคืน ผ่านบัญชี TikTok ชื่อ เอ ดอท เอ็ม ดอท แอล ดอท โอ ดอท หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เตือนภัยให้ระวัง บัญชี TikTok ที่ใช้ account ว่า แอท เอ ดอท เอ็ม ดอท แอล ดอท โอ ดอท หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง โดยบัญชีที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น เพื่อแอบอ้างใช้ชื่อและโลโก้ของหน่วยงานราชการมาอ้างสร้างความน่าเชื่อถือ จึงขอความร่วมมือจากประชาชน ไม่กดติดตาม หรือให้ข้อมูลส่วนตัว เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายได้ ทั้งนี้สำนักงานปปง มีบัญชี TikTok ทางการชื่อปปง ใช้ account ชื่อ แอท แอมโล ขีดล่างไทยแลนด์เท่านั้น เช็คให้ชัวร์จะได้ไม่ถูกหลอก ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน